และช่วงต่อไปนะคะ หลังจากที่เราได้ศึกษาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำผสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมนักเรียนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
เก่งมากเลยนะคะ และช่วงนี้ก็คือช่วงสนุกกับเกมลมหายใจมอบให้คำผสมใช่ไหมซึ่งครูจะมีคำนะคะ อยู่ด้านหลังไปก่อน แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยใช้หลอดเนี่ยก็คือลมหายใจใช่ปะดูดคำพูดมาใส่ตะกร้าตรงนี้ ซึ่งจะมีแค่สองกลุ่มกลุ่มละสองคนนะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนจับกลุ่มหรือยังคะ
จับแล้ว
จับแล้วฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกิจกรรมกันเลยนี่นะคะ ก็คือทั้งคำผสมและคำมูลก็จะรวมกันในนี้แล้วลูกนะลูกนะ ก็เดี๋ยวครูจะกระจายตรงนี้ นักเรียนเดินมาปุ๊บนักเรียนมาได้คำแล้วใช่ไหมนักเรียนไปใส่ตะกร้าแล้วนักเรียนก็แตะมือเพื่อนเพื่อจะให้เพื่อนวิ่งมาสองคนใช่ไหมแล้วก็พอถึงเวลา5 นาทีปุ๊บครูจะหยุดวิดีโอทันทีแปลว่าเดี๋ยวเราไปนับคำว่าใครได้มากได้น้อยมากกว่ากัน
กันไป
ใช่ใช่ใช่อ่ะ3 2 1เริ่มเลย
ทำไม
เอาตามหาเร็วตามหาเร็วเหลือเวลาอีก2 นาทีนะคะ
เออมาโอ้โหพูดเลยแรงไอ้อ่อน
ขอเช็คนะคะ เป็นไงบ้างได้หลายคำไหมเนี่ย
ไปไปอ๋อแล้วมันทุกเอ้ยเออเอามา
เออมาเลยลูกนะคะเหลืออีก1 นาทีสุดท้าย
ดู
นักเรียนสามารถบอกเพื่อนได้นะว่าคำไหนบ้างอ่ะเร็วช่วยกันดูเร็วใช่ด้วยมีคำมูลอยู่บนนี้แสดงว่าที่เอาไปไปต้อง
เอามาอะไรเนี่ยสองแผ่นอะไรวะตลอด
น่าจะเป็นไม้เท้าอันนี้น่าจะไม่ถูกนะเออ
ไม่เท่า
กรรมการห้ามส่งสิเพื่อนห้ามบอกว่าคำไหนเดี๋ยวไปเฉลยทีหลัง10 วินาทีสุดท้ายแล้ว10 วินาทีสุดท้ายนะคะมันมีคำมูลอยู่ในนี้ด้วยนะอย่าลืมนะ
เอาไปหมดอ่ะ
เอาไปหมดเลยจ้ะลูกเอาไปที่ไม่ใช่คำผสมมาก2 คะแนนครูลบออก2 คะแนนนะ
ไอ้โอ้ย
อ่ะโอเคนะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราอันนี้ฟังก่อนหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปเช็คกันว่าในตะกร้านี้นะคะเป็นคำผสมกี่คำและมีคำที่มันไม่ใช่คำผสมหลงไปไหมใช่ไหมก็จะหักคะแนนออกไปนะคะโอเค
ไป
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเช็คทีมที่หนึ่งก่อนเลยนะคะเป็นทีมของฝั่งไหนยกมือขึ้นอ่ะนะคะ มาดูนะคะคำแรกนะคะว่าโรงเรียนใช้คำผสมไหม
มา
โรงเรียนใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่คำผสมนะคะ
หนึ่งคะแนน
อ่ะต่อไปรถพ่วง
ใช่
อ่ะนับไปนะ2 คะแนน
สองคะแนน
เสา
เข็ม
เข็มใช่ไหม
ใช่สามคะแนน
น้ำหอม
ใช่สี่คะแนน ใช่ใช่
รถม้า
5 คะแนน
เจอใช่ไหมเจอในสไลด์ใช่ไหมต่อไป
ตีนผี ใช่ 12 คะแนน
ต่อไป
คอตกใช่ 3 คะแนน
โอ้ชิ้นไหน
น้ำพุใช่ 14 คะแนน
ต่อไป
ปากหวานเดี๋ยวเรา
17
17 คะแนน หัวคะแนนใช่ ใช่
หัวกับคะแนนหัวกับคะแนนได้ ต่อไป
จอมปลวก
ใช่ไหม
ไม่ใช่ ใช่ ไม่ใช่
จอพอก็ปวกได้ปะ
ไม่ได้ จอมไม่ใช่ก็ปวก
ใช่อ่ะใช่
อุ้ยเท่าไหร่
เท่าไหร่
19 อุ้ย
9 อ่ะเอาตะกร้าไปสัก 19อ่ะมาเช็คทีมที่2กันนะคะว่าได้กี่คำกี่คะแนนนะแต่อันนั้นมีหลงเหลือไปแน่เพราะว่าครูมันมีจำนวนมากกว่านี้คำมูลนะอ่ะ
แพ้ ทางออกใช่
ใช่อ่ะ
1 คะแนน
นับด้วยทำด้วย 2
หนึ่ง ใช่ ใช่ รถเร็วใช่ 3 คะแนน รถเร็วใช่ 4 คะแนน
เอาทำไมมีสองคำ
รถเก่งใช่ 5 คะแนน
เฮ้ยเราเก่งนี่
ไม่ใช่ คำว่าเก่ง เก่งอ่ะ
ไม่ใช่
อุ้ย
เมื่อกี้เท่าไหร่แล้ว
4 หัก2 คะแนนไปแล้ว อ้าวเหลือ
อ่ะ
1 คะแนน
นอกหน้า
นอกดาวใช่
ได้3 คะแนน
ใช่ใช่ไม่ใช่ ลงหัวบา
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่แยกกันเป็นคำมูลมันต้องรวมกันนะคะ
ไม่ใช่ ไม่ได้หมาแหละวะ
พอ อ่ะคู่มือ
กูใช่
นะ
2 คะแนน
ต่อไป
เครื่องใน
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่
ใช่
อ่ะต่อไป
ที่นาใช่รถบรรทุก
ใช่ ต่อไป
นาฬิกา ใช่
นาฬิกาไม่ใช่
ใช่โอ้ยคะแนน
เอาปาก
ปากกาใช่
จักรวาล
ไม่ใช่ ใครมา
ต่อไป
กระทิงไม่ใช่โอ้ย
อะไร หลังจากที่เราได้ศึกษาความรู้เกี่ยวกับคำผสมใช่ไหมลูกนะคะแล้วพร้อมทั้งเล่นเกมไปเรียบร้อยแล้วครูขอตัวแทนหนึ่งคนมาสรุปความรู้เกี่ยวกับคำผสมแล้วก็ลักษณะข้อสังเกตของคำผสมให้เพื่อนๆได้ฟังเลยค่ะ ขอเชิญด้านหน้าเลยใครก็ได้หนึ่งคนเลย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเบญญาภา กินเสิร์ฟเป็นตัวแทนของชั้นม.2 ค่ะ คำผสมคือคำที่สร้างจากคำมูลสองคำที่มีความหมายต่างกัน มารวมเป็นคำเดียวกันค่ะ
และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในวิชาอื่นๆได้ไหมลูก ได้ใช่ไหมอ่ะโอเคไปได้ค่ะปรบมือเพื่อนหน่อยเร็ว